โอเคครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ จาก อ่า รอบที่แล้วนะฮะ น้องไรซ่าได้ศึกษาหนังสือใช่ไหม จนสามารถเรียนวิชาปรุงยาได้นะฮะ ต่อกันในพาร์ทนี้นะฮะ ผมได้ทำการเล่นไปนิดหน่อยนะฮะ แล้วเผลอเข้าไปในเนื้อเรื่องบ้าง นิดหน่อยเองนะครับผม ก็คือแม่ของไรซ่านั้น ใช้ให้ไปเก็บผลผลิตช่วยพ่อนะฮะ ไม่งั้นก็จะโดน ปิดห้องการทดลองของเธอนั่นเองนะครับผม นั้นตอนนี้เราก็จะไปหาคุณเอ็มเพลนะฮะ ให้เขาสร้างเคียวขึ้นมาให้หน่อยนะฮะ เพราะน้องไรซ่านั้นขี้เกียจไปหาครับผม โอ้ย
ん？
ทาโอะเป็นอะไร รอสแกล้งมาอีกแล้วเหรอ
ううん。
ไม่หรอก ฉันแค่จดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือน่ะ แล้วก็ฉันไปต่อไม่ได้ ฉันเอาไว้ไหนนะ ฉันแค่หวังว่าฉันจะไม่ทำมันหายแล้ว นี่แกหมายถึงหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า โบส ลับเบอร์ ฉันเจอมัน นายทำมันหล่นไว้ละสินะ หนังสือนี่ ดูโง่ แต่แกก็ดูเหมือนหนังสือด้วย เอาคืนมันนะ นั่นมันหนังสือของฉัน อืม อืม ถ้าอยากได้คืนแล้วก็มาเอาไปสิ เดี๋ยวโบสจะคืนให้ ฮะ โบส แกอ่านมันได้งั้นเหรอ ฮะ ได้หมายถึงหนังสือ ใช่ ฉันอ่านได้ อ่ะ เอาคืนไป เฮ้อ โบส นายทำอะไรน่ะ นี่นายคืนมาให้ฉันจริงๆงั้นเหรอ ไปกันเถอะ ลัมเบอร์ แล้วก็ทาโอะ
おい。
ถ้าเจ้านั่นมันสำคัญมากแล้วก็ ดูแลมันดีๆซะล่ะ แต่ถ้านายทำไม่ได้แล้วก็ ก็อย่าออกจากบ้าน ใช่ วนอยู่ที่บ้านซะ โบ โบส โบส เดี๋ยวสิ
もう。
มันคิดอะไรกันอยู่แน่นะ พระเจ้า สองตัวนั้นมันช่างน่ารำคาญเหลือเกิน
うん。
ฉันได้หนังสือคืนด้วย นั่นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วหรอนะ แต่ทำไม เขาถึงคืนมันให้ฉันล่ะ เอาแล้ว คดีพลิกนะฮะ ตอนแรกเราก็คิดว่าโบสนั้นจะเป็นตัวร้ายนะฮะ แต่เขากลับคืนหนังสือให้ทาโอะ เรื่องนี้อาจจะมีเงื่อนงำนะครับผม จะมีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้ หรือว่าเขาอาจจะสำนึกหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับ บางทีเขาอาจจะแค่เกลียดคนที่ไม่สำนึกก็ได้นะฮะ อ้าว โอทาวฝนตกเหรอ โอเค เราวิ่งวิ่ง quest กันไปเลยนะฮะ
アンペルさん、
คุณเพลคะ
錬金術で草刈り鎌って作れないの？
เราสามารถใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุสร้างเคียวได้ไหมคะ
草刈り鎌？
เคียวงั้นเหรอ
そんなもの何に使うんだ？
จะเอาเคียวไปทำอะไรล่ะ
実はうちって農家なんだけど、その手伝いで必要になっちゃって。
คือแม่หนูอยากจะให้หนูไปช่วยทำฟาร์มนะคะ แล้ว
だったら店で、いや、ちょうどいい。この際だから、
แล้วทำไมไม่
お前さんに新しい錬金術のコツを教えてやろう。
ลองซื้อมาสักอันล่ะ ที่จริงมันก็น่าจะดีนะถ้าได้สอนเธอเกี่ยวกับเทคนิค เทคนิคนิดๆหน่อยๆ
錬金術のコツ？
เทคนิคเหรอคะ
ああ。まだ一からレシピを考えるのは難しいだろうが、今あるレシピを改良するくらいはできるだろう。
ฉันไม่คิดว่าเธอน่าจะพร้อมที่จะทำสูตรใหม่นะ แต่เธอน่าจะดัดแปลงสูตรที่มีอยู่ได้
レシピを改良？前に教えてもらったレシピを強くするの？
ดัดแปลงสูตรเหรอคะ คุณหมายความว่าเหมือนกับเอาสูตรสูตรหนึ่งมาทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นเหรอคะ
いや、そうではない。
ไม่เหมือนกันหรอก
錬金術の改良とは、
ในการเล่นแร่แปรธาตุนั้น
全く異なる道具を生み出すことだ。
การดัดแปลงก็คือการสร้างใหม่
それこそが錬金術のレシピ変化だ。
เรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงสูตรยังไงล่ะ โอเคครับ ผมก็ขอสรุปการเปลี่ยนแปลงสูตรอย่างง่ายนะครับผม คือโดยปกติแล้วนะฮะ เราก็จะต้องมีสูตรพื้นฐานก่อนนะครับผม ซึ่งสูตรพื้นฐานนี้เราสามารถหาได้จากหนังสือตามร้านค้านะครับ แล้วก็หรือว่าจากกล่องสมบัตินั่นเองนะครับผม โดยเราจะสังเกตได้ว่าไอสูตรที่มีที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ เราจะเห็นไอคอนที่เป็นรูปกระดาษนะฮะ ทั้งสีแดงและสีขาวอยู่ตรงหน้าชื่อสูตรนะครับผม พอเราเข้าไปในสูตรแล้วเราจะเห็นเป็นลูปต่างๆใช่ไหมครับ เราต้องเติมลูปให้เต็มนะครับผมไปจนถึงที่มันจะปลดล็อกสูตรใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้น อ่า เขาเรียกว่าขึ้นการเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับผม เราก็จะได้ อ่า ผลลัพธ์ในการ ในการผสมนะฮะ ขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่นั่นเองนะครับผม
草刈り鎌はこの本に書いてあるインゴットに大きな骨を加えることで作れるようになる。
ใช้หนังสือนี่เธอสามารถสร้างเคียวขึ้นมาได้จากการผสมของแร่เหล็กแล้วก็กระดูกใหญ่
大きな骨も動物型の魔物でも倒せば手に入るだろう。
กระดูกใหญ่ส่วนมากหาได้จากมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เลยนะ
なるほど。レシピ変化か。
งั้นเหรอคะ การเปลี่ยนแปลงสูตรงั้นเหรอคะ
ありがとう、アンペルさん。早速試してみるね。
ขอบคุณนะคะคุณเอมเพลซัง จะพยายามลองดูค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้การเปลี่ยนแปลงสูตรมาแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ขอวาร์ปไปที่บ้านของตัวเองก่อนเลย ไป
えーっと。
เรียนรู้การ refine เรียนรู้การที่จะสร้าง เด็กผ้า polish powder นะฮะ ตอนนี้เราปลดล็อกสิ่งต่างๆมากมายนะครับผม ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
何作っちゃおうかな。
นี่ไง แล้วก็เราปลดล็อก เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสูตรนะฮะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงสูตรนั้นจะขึ้นมาเป็น อ่า รูปกระดาษตรงหน้าชื่อแบบนี้หรือเปล่านะ
どこにしよう。
ก็คือถ้ามันเป็นสีแดงอยู่ก็แสดงว่า เลเวลยังไม่ถึงนะครับผม โอเค แต่อันนี้ถึงแล้ว
何作っちゃおうかな。どこにしよう。
แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรได้อะ นี่ไง Blue Supplement
ちゃんと考えないとね。
อ๋อ เราสามารถทำเป็นอันนี้ได้เหรอ ไม่ใช่ หรือว่าใช่ หรือเป็นอันนี้
何をしようか悩んじゃうな。
อ๋อเราสามารถดัดแปลงให้เจ้านี่เป็น Blue Supplement หรือว่าเป็น อ่า สารสีแดงนี้ได้นะครับผม โอเค
とりあえず
แต่ตอนนี้เราต้องสร้างเคียวก่อนนะครับผม
なんか入れちゃうか。
รู้สึกว่า
どこにしよう。何を入れるのがいいかな。おお、いい感じかも。
เราต้องใช้แร่เหล็กนะฮะ อันนี้คือ ออเหล็ก โอเคเดี๋ยวเราอยากมาตรงนี้นะครับผม
ちゃんと考えないとね。
ฉะนั้นเราต้องออกทางขวานะฮะ
さあ、何を入れよう。さあ、何を入れよう。
ใส่นี้เข้าไป
いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。
อันนี้ต้องเป็นไฟนะครับผม
いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。わ、何かが変わりそう。
เปิดกระดูกแล้ว
ちゃんと考えないとね。どれがいいかな。
เคิร์สเหรอ โอเค
これでどうだ。さあ、どうだ。
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นผมไม่เข้าใจ
悪くないんじゃないかな。
แต่ตอนนี้เราได้เคียวมาแล้วนะฮะ อ๋อ ก็ถ้าไปถึงจุดหมายปลายทางเราก็จะได้
やったー！草刈り釜が完成！
ผลอย่างอื่นออกมานะฮะ ในที่สุดก็สร้างเคียวได้แล้ว
アンペルさんから教わったレシピ変化もうまくできたし、もしかして私って才能あるんじ
ใช่เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
ゃ。それに、これがあれば手伝いだけじゃなくて、もっといろんなものが取れるようになるはず。
ฉันคิดว่าฉันสามารถสร้างสิ่งต่างๆนอกจากของใช้ในฟาร์มได้ด้วยละ
私の錬金術の幅もぐっと広がって、すごいことができるようになるかも。
ฉันน่าจะมีความรู้มากกว่านี้ แล้วก็สามารถสร้างสิ่งต่างๆที่มันอัศจรรย์ <laughs> โอเค Gathering Tool นะฮะ อุปกรณ์เก็บเกี่ยว โอเค ขอสรุปง่ายๆนะฮะ ก็คือนั่นแหละ ก็คืออุปกรณ์เก็บเกี่ยวนะฮะ ใช้เก็บเกี่ยวของที่เรายังเก็บไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปใส่ Gathering Tool กันเลยนะฮะ เรามีอันนึงแล้ว มีเขียวแล้วฮะ รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจะเห็นสายขวานด้วยนะครับผม
どうしようかな。何作っちゃおうかな。
น่าจะอยู่ในของ Ignot หรือเปล่า
どこにしよう。
ในเรื่องของพวกนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะ แต่ตอนนี้ได้เคียวละ งั้นเราไปลุยกันใน quest หลักกันเลยครับผมไปเลยไปเลย ไปไหนเนี่ย ให้เราไปที่ไหนเอ่ย มันจะไป ตรงนั้นคือที่ไหน เออเออโอเค เราเดินตามทางไปก่อนนะฮะ สวัสดีแม่หนู อ๋อ เรามาซีครูดนะฮะ อ่านว่าซีครูดหรือเปล่า อ่านซีครูดนะฮะ โชว์โง่ไปหนึ่งดอก โอเค ตอนนี้เราก็จะมาทำการเก็บเกี่ยวนะฮะ โอ้
ほうほう。
ไรซ่า ลูกก็มาช่วยเก็บเกี่ยวอย่างนั้นเหรอ You do not have any item which can be given อ๋อ ไม่มีของที่จะให้ได้นะฮะ อ๋อ ไม่ใช่สิ อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนเลย
それ。
อ๋อ นี่คือ คือเคนฟุตเหรอ คือเคยเห็นหน้ามัน
それ。せーの。
โซเด เซเน
それ。
โอ้ เซโน เสร็จแล้ว ไงต่อ ก็เก็บกี่ต้นเนี่ย อ๋อ เราต้องเก็บแล้วก็คุย โอเค
ほうほう。
これ。
เรียบร้อย
ライザ、ご苦労さん。余った分は持って帰っていいよ。
ไลซ่า ขอบคุณที่ช่วยนะลูก ถ้ามีเหลือเท่าไหร่ก็กลับบ้านได้เลย
はあ、やっと終わった。
ในที่สุด ก็เสร็จสักที
しかしライザが手伝いに来るなんて珍しいな。いつもは言っても来ないだろ
พ่อละประหลาดใจจริงๆที่ลูกมาช่วยน่ะ ปกติแล้วลูกก็ต้องปฏิเสธ
だって手伝わなかったら屋根裏に入れなくなるし。
ว่าห้องหนูจะโดนล็อกยังไงล่ะคะ
う。ん？なんだって？
หืม ว่าไงนะ
ああ、ううん、なんでもない。
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
そうか。遅くなる前に家には帰りなさい。母さんも心配するからな。
ละ ลูกควรกลับบ้านก่อนมืดนะ เดี๋ยวแม่เขาจะเป็นห่วง
余ったこれどうしよう。錬金術の材料にもなるかな。
เราจะทำไงกับผลไม้นั่นดีนะ น่าจะลองไปใช้กับการปรุงยาดูนะ
ここがお前さんの実家の畑か。
นี่คือสวนของครอบครัวเธอเหรอ
あ？
ฮะ
無事に草刈り鎌は作れたようだな。
ดูเหมือนว่าเธอจะสร้างเคียวได้ด้วยตัวเองแล้วนะ
アンペルさん？
คุณน้ำเพลคะ
もしかして心配して来てくれたの？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ หรือว่าคุณกังวลเกี่ยวกับฉัน
たまたまこの農場に用があっただけだ。そこにお前さんが偶然いたに過ぎん。
ฉันไม่ได้มีธุระอะไรที่นี่หรอก เป็นเรื่องบังเอิญน่ะ
だが物はついでだ。草刈り鎌を作れたなら、この本を渡しておこう。
แต่ในเมื่อเธอสามารถสร้างเคียวได้แล้วก็ เธอน่าจะได้รับสิ่งนี้นะ
これって、もしかして新しい錬金術の本？
หนังสือแปลธาตุใหม่เหรอคะ
今のお前さんでは到底作れないようなものばかりだが、草刈り鎌のような採取道具について書かれている。
ฉันไม่สามารถสร้างสิ่งของข้างในหนังสือนั้นได้หมดหรอกนะ แต่ข้างในนั้นมีอุปกรณ์เก็บเกี่ยวมากมายเลยล่ะ
新しい道具が増えれば、採取だけでなく、例えば岩で塞がれたような道の先にも行けるようになるかもな。
ยิ่งมีเธอเครื่อง ยิ่งเธอมีเครื่องมือเก็บเกี่ยวมากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเธอก็สามารถสมสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะนะ
新しい場所、新しい冒険。 <laughs> ワクワクしてきた。
สิ่งใหม่ๆเหรอคะ การผจญภัยใหม่ <laughs> เสียงตลกกู หนูชักจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วสิ
用も済んだ。私はもう行くぞ。
ฉันไม่มีธุระอะไรแล้วล่ะ ฉันกลับก่อนนะ
アンペルさん、ありがと
ขอบคุณค่ะ คุณอัมเพล
う。あれ？そういえば農場に用があるんじゃなかったっけ？
เอ๊ะ ฉันนึกว่า ฉันนึกว่าเขามีธุระอย่างอื่นที่นี่ซะอีก
うん、まあ、いっか。
ช่างมันเถอะ อืม ได้หนังสือใหม่ด้วย แบบนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว โอเค เราต้องกลับบ้านตัวเองใช่ไหม ถูกแล้ว ฉะนั้นเราก็วาร์ปไปเลย
ライザー、出かけようぜ。
ไลซ่า ออกไปข้างนอกกันเถอะ
出かけるってどこに？
ออกไปที่ไหนกันนะ
クラウディアの家だよ。場所が分かったんだ。
ไปหาคลาวเดียไงล่ะ ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน
え、
หืม
そうなの？
จริงเหรอ
どこどこ？
ที่ไหนเหรอ
アンペルさんたちの家の近くだとさ。
ไม่ไกลจากคุณในเพลหรอก
同じように空き家を借りたらしいぜ。
รู้สึกว่าเธอจะเช่าบ้านอยู่ที่แถวๆนั้นแล้วนะ
旧市街か。あそこら辺空き家が多いもんね。
อยู่ในเมืองเก่าด้วยเหรอ ฉันไม่รู้เลยว่าที่นั่นจะมีที่ว่างขนาดนั้น
よーし、早速行ってみよう。
เอาละ ไปดูกันเถอะ
詳しい場所は聞いたし、旧市街に行けばすぐわかるだろう。
ฉันคิดว่าเราน่าจะหาตัวได้ไม่ยากหรอกนะ โอเค เราเปิดสูตรใหม่แล้ว
えーっと。
อืม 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 ได้ขวานค้อน แล้วก็ระเบิดเชือกเหรอ โอ้ ตะข่ายดักแมลง แล้วก็เบ็ดตกปลา อันนี้คือ very good คือ very ดี
どうしようかな。
เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง
どこに入れようかな。
เราได้ขวานด้วย แต่อันนี้เรายังไม่ได้นะ บักเน็ต โอเค แสดงว่าเราต้องสร้างขวานก่อนใช่ไหม
どこに入れ、さあ、
ไหนก็ไหนๆละ
何を入れよう。
ขอลองเลยแล้วกัน
いいもの、できそうな予感。
ไปทางไหนดีเอ่ย อันนี้เพิ่มเอฟเฟกต์ใช่ไหม เอฟเฟกต์สี่ Polish Powder อ่า น่าจะ
何を入れるのがいいかな。
เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า
何を入れるのがいいかな。
ไม่ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี
さあ、
โอเค ใช้ฝั่งนี้ด้วย
何を入れよう。
ได้มาตรงเอฟเฟกต์สี่นะฮะ
さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。
ไม่มี
何を入れるのがいいかな。
ฉะนั้นก็ได้ใส่แค่ไม้ตรงนี้
どれがいいかな。これでいいかな。
เป็นขวานธรรมดา
うまくいくかな。
โอเค ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
悪くないんじゃないかな。
อย่างน้อยก็ได้อุปกรณ์เก็บเกี่ยว
よーし、
เอาละ
立派な斧ができたぞ。
เจ้าขวานที่สุดยอด
これがあれば木を切ったりできるから、
ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดต้นไม้
新しい木材が手に入るかも。
แล้วก็ได้ท่อนซุงดีๆได้ละ
他にも使い道があるかもしれないし、外に出るときは持って行ってみよっと。
จากนั้นฉันก็จะสะดวกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดังนั้น ฉันคงจะไม่ลืมเอามันไปด้วยหรอกนะ อ่าฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ การใช้ โอเค โอเค ก็เหมือนกับการใช้เคียวเลยนะครับผม ก็ไม่ยากไม่ยากนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขวานแล้ว เดี๋ยวเราลองมาติดตั้งดูแล้วกันนะครับผม อืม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 โอเค เราใส่ไปเลยนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปลุย เควสหลักกันต่อนะฮะ เราจะไปหาคลอเดีย เอ้า แต่ตอนนี้เวลาในเกมมันห้าทุ่มนะฮะ ฉะนั้นเรานอนก่อนฮะ ให้เป็นพิธีนะผม
休まるね。
ตื่นมาสิบโมงพอดี นี่เรียบร้อย ไป ไปกันเลย อืมเราไปโอทาวใช่ไหม fast travel เลยฮะ โอเค ไปทางเข้า
えっと、聞いた話だと、こっちの方だったはず。
เออ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นทางนี้นะ
多分ここだよ。
น่าจะเป็นที่นี่แหละนะ
すみません、
โทษนะคะ
ライザリン・シュタウトです。
สลินสเตาค่ะ
クラウディアさんはいますか？
คุณคาเดียอยู่ไหมคะ
おい、いきなりすぎるだろ。
เฮ้ย อย่าตะโกนสิ
これくらいやった方が話も早いでしょ。
ทำไมล่ะ แบบนี้เร็วกว่าไม่ใช่เหรอ
ライザ？
ไลซ่าเหรอ โอ้ บ้านใหญ่นะเนี่ย ดูก็รู้เลยว่าเป็นลูกคนมีเงิน <laughs>
いきなり大声で呼んだりしてごめんね。ライザってマナーとかかなりあれだから。
ขอโทษนะที่ต้องรบกวนเธอ พอดีไลซ่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยมีมารยาทนะ
ううん、来てくれて嬉しかったよ。挨拶に行きたかったんだけど、引っ越しが忙しくて。
อืม ฉันดีใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคนมานี่ ฉันน่าจะไปหาพวกคุณบ้าง แต่ฉันค่อนข้างที่จะยุ่งเลยล่ะค่ะ
私たちの方もドタバタしてて遊びに来るの遅れちゃったんだ。
พวกเราก็มีธุระของพวกเราเหมือนกัน พวกเราก็เลยยังไม่ได้มาที่นี่จนถึงตอนนี้น่ะ
アンペルさんとリラさんから聞いてるよ。みんな自分のやりたいことに打ち込んでるって。
หนูไปถามคุณเอเพลกับลิลาซังแล้วค่ะ บอกว่าพวกคุณน่ะได้หาสิ่งที่อยากทำเจอแล้ว
<laughs> まあな。
ก็นะ
忙しいけど楽しいぜ。充実ってやつ。
มันสนุกมากเลยล่ะ
僕なんかまだわからないことだらけだけどね。
ผมก็ได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เข้าใจมาเหมือนกันครับ
アンペルさんたちとは会ってたんだ。
แต่ฉันไม่รู้เลยนะว่าเธอไปหาคุณเอเพลมา
うん、近所だし、お父さんの相談役として村に滞在してもらうって。
อืม เราอยู่ใกล้กันน่ะ แล้วก็พวกเขามักจะมาช่วยในการให้คำแนะนำพ่อของฉันน่ะ
二人も遺跡の調査だったかな。その仕事が終わるまではいてくれるみたい。
ฉันรู้มาว่าพวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อทำการตรวจสอบเกี่ยวกับซากโบราณ แต่ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะอยู่จนถึงพวกเขาเสร็จงานน่ะนะ
ふーん。みんないつかいなくなっちゃうのかな。
อืม งั้นแสดงว่าพวกเขาไม่เร็วหรือช้าก็ต้องจากที่นี่ไปสินะ
だとしても、そんなすぐじゃないよ。
แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะ
販路の手続きとか、収穫量の調査とか、やることも多いし。
ยังเหลืออะไรให้ทำอีกตั้งมากมาย สร้างเส้นทางการค้า แล้วก็ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับการเพาะปลูกนะคะ
そうか。 <laughs> そうだよね。
นั่นสินะ
じゃあ、いる間はいっぱい遊ぼう。
งั้น แล้วก็มาใช้เวลาร่วมกันให้ได้นานที่สุดเถอะนะ
嬉しいけど、さんにんともやることがあるんでしょ？遊んでる暇ってあるの？
ฉันดีใจมากเลยล่ะค่ะ แต่พวกคุณทั้งสามคนไม่ค่อยจะว่างใช่หรือคะ แล้วจะดีเหรอคะ
それはそれ、これはこれだよ。
งานก็เรื่องของงาน ส่วนเรื่องที่นี่ก็เรื่องของที่นี่
そうそう。暇ってのは見つけたり作ったりするもんさ。変な遠慮すんなって。
นั่นสินะ อย่ากังวลไปเลย ยังไงเราก็ต้องหาเวลาว่างมาหาเธอให้ได้อยู่แล้วล่ะ
錬金術だって材料の採取で出かけることも多いし、近場の危なくないとこなら島の案内もしてあげるよ。
บางครั้งฉันก็ต้องออกไปข้างนอกบ้างแหละนะ แต่ถ้ามันไม่อันตรายมากเกินไป ฉันก็จะพาเธอไปด้วยละกัน
ありがとう。安全なら外出も許してもらえるかな。あの騒ぎからお父さん、少し神経質になってて。
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าแบบนั้นฉันน่าจะขออนุญาตไปได้อยู่ พ่อของฉันนั้นค่อนข้างเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ああ、あれは実際危なかったしな。俺たちが用心棒として不足なのは、まあ、わかる。
อืม เรื่องอันตรายงั้นสินะ ฉันก็เข้าใจอยู่แหละว่าพวกเราอ่ะไม่ใช่บริการที่เก่งกาจอะไร
ああ、そういえばずっと気になってたんだけど、なんで魔物に出くわすほど森の奥に入ってたの？
อ้อฉันก็มีเรื่องอยากจะถามน่ะ ทำไมวันนั้นเธอถึงเข้าไปในป่าลึกแบบนั้นล่ะ
親父さんもよくいなくなるみたいに言ってたな。なんか訳ありとか？
นั่นสินะ พ่อเธอก็บอกว่าเธอมักจะหายตัวไปบ่อยๆ ทำไมงั้นเหรอ
女の子の秘密を気安く聞いたりしない。
นี่พวกนาย ไม่ควรถามเรื่องความลับของกุลสตรีหรอกนะ
そ、そんな大げさなことじゃないよ。あ、ただ、お父さんには。
เออ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกค่ะ แต่แค่บางครั้ง พ่อของฉัน
やあ、ようこそ諸君。今日はゆっくりしていってくれ。
สวัสดีเด็กๆทั้งหลาย ทำตัวตามสบายนะ
ああ、こんにちは、ルベルトさん。
สวัสดีครับ คุณวาเลนส์
お邪魔してます。
ขออนุญาตนะครับ
ねえ、クラウディア。
นี่คลาวเดีย
今度私の部屋に来ない？そこならいろいろとお話できると思うよ。
สนใจไปที่บ้านฉันไหมล่ะ เราสามารถพูดได้ที่นั่นเลยนะ
うん、ありがとう。
อืม ขอบคุณนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาหาคลาวเดียแล้วนะฮะ แล้วเหมือนแล้วเราจะได้ถามไทยเรื่องส่วนตัวกันบ้างนะฮะ มีบ้างนะผม ก็หลังจากที่ฟังคลาวเดียนะฮะ ดูเหมือนว่าเธอก็จะอยู่กับพ่อของเธอนะฮะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเหงามากๆเลยนะฮะ แล้วก็ทาโอะก็ได้ถามเธอถึงเรื่องที่ว่าทำไมเธอถึงเข้าไปในป่าหรือว่าชอบหายตัวไปบ่อยๆนะผม เธอกำลังจะบอกเหตุผล และอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพ่อของเธอด้วยนะครับผม จะเป็นยังไง จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ ใน part ต่อไปนะครับผม <laughs> โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็น้อง Atelier Ryza นะฮะ Atelier ไม่เกี่ยวสิ Atelier มันชื่อห้องทดลอง น้องไรซ่าของเรานะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ หากมีข้อติชมหรือข้อแนะนำใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปตรงนี้นะฮะ สำหรับ part หน้าไม่นานเกินรอนะครับ ขอบคุณครับ